อ่านักศึกษาลอง ลองบอกวิธีการทำโครงการขยะ เป็น step step นะครับ
ค่ะโครงการ
เริ่มต้นทำไงคร่าวๆคร่าวๆแบบคร่าวๆ
โครงการธนาคารขยะใช่ไหมคะเริ่มต้นคือการเขียนแผนโครงการขึ้นมาแล้วก็นำไปเสนออาจารย์ค่ะและให้อาจารย์เซ็นว่าโครงการเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่ต้องแก้ไขตรงไหนบ้างโดยการแก้ไขเป็นระดับขั้นตอนทุกครั้งอะค่ะจนสำเร็จและอาจารย์ให้ได้ให้การดำเนินโครงการ
นะ อ่า
และอบรมจัดอบรมนักเรียนนักศึกษาภายในโรงเรียนเรียกตัวแทนนักเรียนนักศึกษาแต่ละห้องมาค่ะในการอบรมเกี่ยวกับโครงการธนาคารขยะค่ะว่ามีความสำคัญยังไงทำแล้วมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างไรค่ะโดยทุกวันศุกร์ พวกหนูจะ โดยทุกวันศุกร์ดิฉันจะบริการรับฝากขยะค่ะบริเวณโรงอาหารของโรงเรียนให้นักเรียนนักศึกษาตัวแทนทุกห้องนำขยะมาฝากค่ะและมีการชั่งกิโลขยะแล้วก็จดบันทึกไว้ในสมุดจดบันทึกค่ะของบัญชีการรับฝากขยะค่ะจากนั้นก็รอรถรับรับส่งขยะมาซื้อค่ะแล้วก็ได้เงินมาก็จะไปเขียนบิลเขียนเป็นใบเสร็จแล้วก็นำไปให้อาจารย์ประจำชั้นแต่ละห้องค่ะแล้วก็ให้อาจารย์ประจำชั้นเซ็นในสมุดบริการรับฝากขยะค่ะว่าได้รับเงินแล้วแล้วก็โครงการตัวนี้คือมีการไปเผยแพร่ให้น้องๆโรงเรียนใกล้เคียงด้วยค่ะคือมีโรงเรียนบ้านสมอโพงและก็โรงเรียนห้วยสายใต้ค่ะเกี่ยวกับโครงการว่า โครงการธนาคารขยะเนี่ยจัดตั้งขึ้นมายังไงถ้าน้องๆไปทำแล้วเนี่ยมีผลประโยชน์อย่างไรมีข้อดีข้อเสียอย่างไรก็มีน้องๆสนใจค่ะมามาติดต่อมาสอบถามค่ะแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้ค่ะ
ขยะที่เก็บนะเป็นในวิไลในวิไลหรือว่าข้างนอกครับเนี่ย
ในโรงเรียนค่ะภายในโรงเรียน
เฉพาะ เฉพาะในโรงเรียนอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จก็ไปแจกบอร์ดแบบสอบถามให้กับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการภายในโรงเรียนและข้างนอกโรงเรียนที่เราจัดอบรมค่ะจากนั้นนำแบบสอบถามมาแปลงค่าเป็นตัวเลขเพื่อทำการวิจัยค่ะเข้าในทำแปลงค่าเป็นตัวเลขเสร็จแล้วนำตัวเลขไปใส่ใน Microsoft Excel ค่ะแล้วก็ทำเอาตัวเลขที่แปลงค่าได้จากใน Microsoft Excel ไปเข้าโปรแกรมแปลงค่า เอส พี เอส เอส เพื่อแปลงค่าออกมาเป็นการวิจัยค่ะ
ที่เนี่ยตรงนี้จดเลยนะมีอยู่วุฒิบัตรหนึ่งได้เป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยทางวัฒนธรรมรวมพลังต้านยาเสพติด
ค่ะ
เนี่ยนะของของสมเด็จเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นยังไงครับเนี่ย
มีการเข้ามี มีวิทยากรมาอบรมให้ที่โรงเรียนค่ะอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดนะคะเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ละชนิดว่าถ้าเราเสพเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเป็นยังไงและส่งผลกระทบต่อสังคมต่อตนเองต่อครอบครัวยังไงบ้างค่ะ
นักศึกษามีส่วนร่วมในโครงการนี้ครับ
เข้าเข้าร่วมการอบรมค่ะ
อ๋อเขาร่วมการอบรมไม่ได้เป็นคนดำเนินการอะไรต่างๆไม่ใช่ใช่ไหมเขาร่วมเฉยๆ
ค่ะ ไม่ ค่ะ
โครงการธนาคารขยะที่เราทำเนี่ยเราทำหน้าที่อะไรในโครงการ
ค่ะ เอ่อคือหนูเป็นหัวหน้าโครงการค่ะ
หัวหน้าโครงการ
เป็นหัวหน้าโครงการแล้วก็เป็นคนบริการรับฝากขยะแล้วก็ จดบันทึกในบัญชีรับฝากขยะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทำแล้วเนี่ยมี มีผลการดำเนินงาน เป็นยังไง
ก็ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลงค่ะแล้วก็ทำให้แต่ละห้องเนี่ยมีมีมีเงินเก็บคือได้จากการขายขยะค่ะไว้ใช้ในกิจกรรมส่วนรวมของของห้องค่ะ
แล้วเจ้าของโครงการทำแล้วได้อะไร
ได้ความภูมิใจค่ะที่สามารถทำให้ โรงเรียนเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นมีได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะแล้วก็ได้เผยแพร่ความรู้ให้กับคนอื่นๆให้คนอื่นเนี่ยทำโครงการเอาโครงการตัวนี้ไปปฏิบัติใช้ค่ะ
แล้ว แล้วเราได้เงินไว้ไหมในโครงการของเรา
อ๋อในโครงการได้เงินค่ะคือเงินเงินเงินที่ได้คือเป็นเงินที่ของกลุ่มพวกหนูทำเองด้วยคือในกลุ่มที่ทำโครงการคือจะมีสามคนนะคะสมาชิกโดยหนูเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็หนูก็ทำเองด้วยแล้วก็เก็บขยะเองด้วยค่ะแล้วก็
ไม่ใช่เมื่อเราเป็นธนาคารลักษณะธนาคาร เมื่อเขาเอาขยะมาฝากปุ๊บ
ค่ะ
ใช่ไหมเราเอาขยะไปขายได้เงินมา
ค่ะ
เราจ่ายเขาเต็มเลยหรือว่ายังไง
จ่ายหัก
สมมุติเราไปขายได้กิโลละบาทยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
เราให้เขาบาทหนึ่งเลยหรือเปล่า
ให้ให้เต็มเลยค่ะ
อ้าวแล้วเราจะมีผลการดำเนินงานเอามีเงินที่ไหนไว้บริหารจัดการธนาคารของเรา
อืมผลผลการเงินที่ได้ในการจัดทำโครงการคือเงินจากนักเรียนนักศึกษาในการทำโครงการค่ะเพราะนักเรียนนักศึกษาทุกคนจะต้องมีโครงการหนึ่งโครงการก่อนจบปีสามค่ะ ต้องมีแล้วก็ได้จากทางโรงเรียนสนับสนุนด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นทำเสร็จก็ทิ้งไปเลยโครงการนี้พอเราจบก็คือไม่มีแล้ว
มีค่ะคือเป็นโครงการแบบต่อเนื่องค่ะแล้วก็ปีหน้าก็คือจะมีน้องๆมาทำต่อค่ะรุ่นต่อไปค่ะมาสานต่อ
เพราะฉะนั้นตัวโครงการก็จะไม่มีเงินใช้บริหารจัดการ
ก็มีเงินบริหารจัดการเพราะว่าได้เงินอุดหนุนจากทางโรงเรียนด้วยค่ะ
เมื่อเราทำที่จริงเราน่าจะมีเงินจากการบริหารจัดการขยะที่เขาทำกันทั่วไปขยะเขารับมาเขาเอาไปขายสมมติว่าขายได้บาทหนึ่งเขาก็อาจจะเก็บไว้สิบสตางค์ให้เขาไปเก้าสิบสตางค์ เพราะฉะนั้นโครงการก็จะมีผลกำไรเหมือนการทำธนาคารถ้าทำแล้วไม่ได้กำไรนั่งทำทำไม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงินส่วนหนึ่งมันก็จะเหลือไว้เราบริหารจัดการโครงการต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะมีเงินอยู่
อ๋อคือ ค่ะ
ใช่ไหมใครมารับงานต่อปุ๊บก็มาถ้าเกิดไม่ต้องต่อไปก็ไม่ต้องใช้เงินโรงเรียนสนับสนุนแล้วเรามีเงินแม่ทำแสดงว่ากิจการโครงการของเราเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าทำแล้วขายมีหน้าที่มาขายให้เขาก็คือที่ได้แน่นอนคือโรงเรียนสะอาดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราเป็นนักบัญชีแท้ๆเลยทำบัญชีเอ้ยทำไมไม่คิดว่าไอ้ทำธนาคารทำแล้วมันต้องมีผลแต่เงินที่มันอยู่ในโครงการนั้นพอมันเยอะขึ้นมาเราอาจจะไปทำประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ ใช่ไหมเออเอาไปทำอะไรให้กับโรงเรียนอีกก็ได้ถ้าเราได้มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ดีแล้วขยะเงินขยะทองกับธนาคารขยะโครงการเดียวกันหรือเปล่า
คือคงเป็นการ อบรมคืออบรมในของสาขาการบัญชีอะค่ะให้นักเรียนนักศึกษาที่ทำโครงการแต่ละโครงการไปอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆคือโครงการที่มีคือมีโครงการขยะเงินขยะทองของหนูคือการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโครงการธนาคารขยะแล้วก็การแปรรูปขยะให้จากสิ่งของเหลือใช้มา มา ปฏิมาแปรรูปให้สามารถใช้ใช้ได้อีกอะค่ะแล้วก็มีโครงการต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการจัดสรรเงินส่วนกลางของห้องอะค่ะ โดยให้นักเรียนนักศึกษาแต่ละกลุ่มอะค่ะเป็นการนำเสนอโครงการของตัวเองอะค่ะแล้วก็อธิบายให้น้องๆฟัง
เรียนถามนิดนึงครับ
ค่ะ
สำหรับความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของนักศึกษาเองคืออะไร
ความภาคภูมิใจในการเป็นไทยคือ
สำหรับสำหรับ สำหรับ สำหรับตัวนักศึกษาปฏิบัติอย่างไรครับ
คือการได้เกิดเป็นคนไทยค่ะอยู่บนแผ่นดินไทยแล้วก็ได้ร้องเพลงชาติไทยทุกวันค่ะได้สวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติตามประเพณีต่างๆของของไทยอะค่ะ
ตอนเช้า เราเป็นผู้นำร้องเพลงชาติ
ค่ะ
ทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันค่ะ
ไม่เปลี่ยนกันเลย
มีมีหนูกับมีพี่อีกคนหนึ่งอะค่ะปวสคือจะเปลี่ยนคือคนคนนำจะมีอยู่อยู่สองคนนะคะแล้วก็คนคนที่ว่าไปเชิญธงชาติก็จะเปลี่ยนไปเวรแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละวันไปค่ะ
นอกจากร้องเพลงชาติแล้วทำอะไร
ร้องเพลงชาติแล้วก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็กล่าวนำเข้าสู่
ลองนำให้ครูดูหน่อย
ร้องเพลงชาติเลย
อ่ะร้องเพลง ก็เรานำร้องเพลงชาติเราก่อน
ถูกหรือเปล่าล่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดชั่ อย่าเป็นชาติพี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย
ต่อ
ชะโยหรือชัยโย
ชโยค่ะ
ชัยโยชะโยหรือชัยโย
ชโยค่ะ
ชัยเอาเลยนะหนึ่ง
ชโย
อ่าชะโยหนึ่งชัยโยสองหนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
โอเคต้อง
แล้วก็ก็
ชะโยไม่ใช่ชัยโยนะใช่ไหมอ่า
ค่ะ ค่ะขอบคุณ แล้วก็ สวดมนต์ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ะ อ่า
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขอพิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัสสามิข้าพเจ้าขอพิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวก สาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนมามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ค่ะ บทแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ตามจริง
ใช้ได้ใช้ได้เป๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
อ่าขอโทษเราเรื่อง คนเขียนมาบอกว่าเป็นผู้นำของวงการขายปุ๊บไม่ไม่ได้สักอย่าง
ไม่เชื่อเลยอ่าโอเค
นี่ต้องเปลี่ยนคะแนนให้เลยนะ
อ่าเรตติ้งเพิ่มเลยนะเนี่ยเออเรตติ้ง
<laughs>
เรามีการหารายได้ พิเศษบ้างไหม เขาบอกบอกว่าในเนี้ยที่เขียนประวัติว่าเราอยู่กับแม่
มี ค่ะ
ไม่ได้อยู่กับพ่อ
คือ พ่อกับแม่หย่าร้างกันตั้งแต่หนูอยู่ หนูอยู่ปหนึ่งค่ะ
ตอนหนึ่งเลยนะ
ค่ะแล้วก็แม่ก็เป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูมาโดยตลอดค่ะ
แล้วบ้านเราอยู่ที่นู่น
บ้านตอนนี้ที่อยู่ใช่ไหมคะอยู่เป็นสองครอบครัวค่ะอยู่กับครอบครัวป้ามีหนูมีแม่มีป้าแล้วก็มีลูกของป้าแล้วก็มีแฟนป้าค่ะ
ใช่ที่
แล้วก็ทุนการศึกษาที่ได้คือจากการมีผลการเรียนดีและดีเยี่ยมค่ะได้รับการทุนการศึกษาเป็นประจำทุกปีค่ะ แล้วก็ได้ทำการกู้โครงการกยศด้วยค่ะเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ค่ะ
กู้ปีละเท่าไหร่
หนูไม่ทราบจำนวนเป็นปีค่ะเพราะว่าได้ก็ได้หักค่าเทอมไปคือเข้าบัญชีเดือนหนึ่งก็สองพันสองค่ะ
เอา แล้วเราตอนเซ็นกู้เราไม่ได้ดูหรือว่า กู้เท่าไหร่
พอดีแม่แม่เป็นคนไปทำเอกสารค่ะ
พอถึงก็เข้ากู้เลยใช่ไหมพอเข้าเรียนก็เข้ากู้เลย
ค่ะ
ไม่เราก็ต้องเซ็นด้วยเพราะว่าการเซ็นกู้เราต้องเซ็นแม่เซ็น ใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ดูเลยเหรอเดี๋ยวเกิดเก็บไปแสนหนึ่งว่าไงปีละแสน
ค่ะ
จบมาใช้หนี้อ้วกเลยเนี่ยอ่า
อ่ะภรรยาพอถามว่าจบแล้วจะใช้ไหมเนี่ยนี่มีงานทำ
ใช่ค่ะมีงานทำแน่นอน
ต้องต้องใช้ภายในกี่ปี
ต้องกยศเหรอคะหลังจากจบจบการศึกษา สองปีก็สามารถใช้ได้เลยค่ะโดยการเลือกเรทการชำระเงินได้ค่ะว่าสับว่าจะชำระอยู่ในเรทไหนค่ะว่าเราไหวแค่ไหนค่ะ
กี่ปี
คะ
ระยะเวลาชำระหนี้
ระยะเวลาชำระหนี้มันไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนเพราะแต่ละคนเลือกเรทการชำระหนี้ไม่เท่ากันค่ะ
เขาให้เรทได้ยาวสุดกี่ปี
เรทได้ยาวสุด เออคือตรงตรงนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืมใช้ไปเรื่อยๆจนหมด
เราเป็นลูกที่ดีมากเลยไม่รู้เลยว่าเขาจะเก็บเรากี่ปีนะใช่ไหม
โอเค
อ่ะ เมื่อกี้ยังถามว่านอกนอกหมดแล้วเหรอยังไม่ตอบเลยขออีกคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ที่งานพิเศษที่เราช่วยเหลือพ่อแม่ที่นอกเหนือจาก
งานพิเศษที่เคย ที่เคยได้ทำตอนเด็กก็คือการรับจ้างเลี้ยงเลี้ยงเด็กค่ะภายภายในซอยภายในภายในหมู่บ้านนะคะตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ป ห้า ค่ะแล้วก็มีการไป ไปทำงานคือไปเหมือนแบบจัดบุฟเฟ่อะค่ะแล้วก็เราไปช่วยเขาทำงานคือ เหมือนเขามาติดต่อว่าว่างไหมอยากทำงานไหมอะไรอย่างนี้ก็พอมีงานเขาก็จะติดต่อมาค่ะแล้วปัจจุบันก็หลังเลิกเรียนก็ไปขายวาฟเฟิลค่ะ
ขาย
ขายที่ตลาดแกนค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ